เบนซ์ไพรมัสต่อยอดความเป็นเลิศด้านบริการหลังการขาย ยกระดับศูนย์ Body and Paint สู่มาตรฐานสูงสุด Mercedes-Benz Primus Auto House หนึ่งในตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมศูนย์ Body and Paint ที่ยกระดับสู่มาตรฐานสูงสุดของ Mercedes-Benz ซึ่งเพียบพร้อมด้วยบุคลากร และเครื่องมือพิเศษครบวงจร เพื่อรองรับงานซ่อมสีตัวถังทุกรุ่น ทุกซับแบรนด์ โดยนายจีรพล รุจิวิพัฒน์กรรมการผู้จัดการของ Primus Auto House ได้เปิดเผยว่า เบนซ์ไพรม์มัส ให้ความสำคัญ และมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานสู่ความเป็นเลิศด้านบริการที่สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะด้านบริการหลังการขาย เพื่อรองรับการดูแลรักษารถยนต์ให้แก่ลูกค้าทุกรุ่นทุกซับแบรนด์ โดยปัจจุบัน ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของเบนซ์ไพรมัสมีทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ช่องซ่อม รองรับรถยนต์ได้ สามร้อย คันต่อเดือน มีบริการหลากหลายครบวงจร รองรับทั้งงานซ่อมหนักและเบา ซึ่งล่าสุดเบนซ์ไพรมัสได้เพิ่มศักยภาพความพร้อมของศูนย์บริการซ่อมสีตัวถัง หรือ Body and Paint Center โดยเพิ่มอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษที่มีเทคโนโลยีทันสมัยล่าสุดทำให้การบริการด้านการซ่อมสีตัวถังมีครบทุกงานบริการ พร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะที่ผ่านมาตรฐานการฝึกอบรมทักษะการซ่อมสีและตัวถังระดับ สี่ ซึ่งเป็นระดับมาตรฐานสูงสุดของ Mercedes-Benz ที่ให้ความสำคัญในการเชื่อมต่อและปรับโครงสร้างหลักแบบอลูมิเนียม ทำให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเทคโนโลยียานยนต์ และระบบการทำงานของรถยนต์รุ่นต่างๆ อย่างครบถ้วน ทำให้ทุกงานซ่อมสีตัวถังได้มาตรฐานและมีคุณภาพ ที่สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าทุกท่านนั่นเอง